ค่ะจ้าพระประจำวันเกิดมีนะคะ แล้วแต่กำลังศรัทธานะคะเชิญเลยค่ะ แค่นี้นะ
อืม มีตั้ง
จะลง TikTok ไหม
ค่ะ มีอะไรบ้างคะแม่
มีสังฆทานวันเกิด มีสังฆทานครอบครัวจ้ะ
สังฆทานครอบครัว
จ้า มีพระประจำวันเกิด
ค่ะ อยู่วัดจันทรังสีใช่ไหมคะ
ค่ะอยู่วัดจันทรังสีนะคะ หลวงพ่อสดจ้า
ค่ะ วัดจันทรังสีอยู่อ่างทองนะคะทุกคน
ค่ะ อยู่อ่างทองนะคะเชิญมาร่วมบุญได้
คุณแม่ชีชวีวันเนาะ ท่านจัดสังฆทานไว้ให้เราทำบุญแล้วแต่กำลังศรัทธาเนาะ แล้วก็หยอดตู้ แล้วแต่เลยเราจะหยอดเท่าไหร่ แล้วก็
ตับ
มีชุดสังฆทานด้วย
อ๋อ
มีพระประจำวันเกิดตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์
นี่ไม่ไปเลย ทำอะไร
นี่เนาะ
อ๋อเขาลงอยู่ไม่รู้เขามานี่เขาก็เอาของวัดจันทร์เราไปลงนะ เออ ไปอยู่ด้วยกันไม่ได้รู้หรอกเขาบอกว่าแม่เปิดไม่เปิดไม่เป็น นั่นน่ะสิ
สบายดีและสวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เนาะสาวนุชก็พาทุกคนมาอยู่ที่วัดจันทรังสีเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อตรุษจีนที่เขาเที่ยวกันเนาะจ้ะ มื้อนี้สาวนุชกับพี่วุฒิก็มาซอยอยู่วัดจันทรังสีซอยยกสังฆทานเนาะ แล้วก็ซอยเพิ่น อยู่ตรงสังฆทานให้เพิ่นมาเฮ็ดบุญเนาะจ้ะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งทางในว่าอยู่ในวัดจันทรังสีมันมีหยังแน่เนาะจ้ะ
สวัสดีพี่กันสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ <laughs> น้องมาทำบุญ
รบกวนโรงเรียน
ไหว้พระ น้องชื่ออะไรถามน้องซิน้องชื่ออะไรครับ
นี่พี่ก็ถามชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรจ๊ะ
น้องเดีย
อ๋อ น้องเดีย พี่ชื่ออะไรบอกน้องด้วย
ถามพี่ชื่ออะไร
พี่บอก พี่ชื่ออะไร ไอ้โอ้
ไม่ใช่
<laughs>
ที่21 ธันวา วันพฤหัส
อ๋อ วันพฤหัสวัดประจำ
เอาปางวันพฤหัสไปก็ได้ ปางวันพฤหัส
โอ้นี่เดียว
ได้ ค่ะ
ไหนครับ
อันนั้นนะคะ วันพฤหัสจ้ะ
นาง วันพฤหัส อันนี้คือชุดสังฆทานประจำวันเกิดนะทุกคน ถ้าไผ่มาวัดจันทรังสีก็
วันศุกร์วันศุกร์สีฟ้านี่ค่ะ
มาเฮ็ดบุญได้เนาะแล้วแต่ศรัทธาเลยเฮาสิใส่เท่าใดก็ได้เนาะ
วันศุกร์นะคะ เนี่ยวันศุกร์ประจำวันเกิดจ้า
ประจำวันเกิดวันศุกร์
สาธุโมทนาบุญด้วยค่ะ ค่ะค่ะใช่ บุญจะบุญบาน
อยู่ไหนคะวันนี้
วัดจันทรังสีหลวงพ่อโสด
<laughs>
แม่ไปไหน
อยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวก็เดินมา สำรวจสำรวจ
โน่แบตจะหมดหรือเปล่า ดูด้วยนะ
<laughs> วันนี้ค่ะพี่อุดก็มาช่วยยกสังฆทานเนาะอยู่วัดจันทรังสีเนาะจ้าทุกคนพอดีได้มีโอกาสได้มาก็ มา ซอยเพิ่นเนาะจ้ะ หลวงพ่อ วัดจันทรังสีอ่างทองนะจ๊ะทุกคน คนมาเฮ็ดบุญเรื่อยๆ
ทำไหม สัก100 จ้ะทำสังฆทานก็แล้วแต่กำลังศรัทธาลูกเดี๋ยวถวายตรงนู้นเลยค่ะมีพระประจำวันเกิดด้วยแล้วแต่กำลังศรัทธานะคะ
โดยตอนนี้เนาะสาวนุชก็มาอยู่กับคุณแม่ชีชวีวันนะคะแม่ชีเพิ่นอยู่วัดจันทรังสีเนาะอ่างทอง ซึ่งอยู่ในวัดจันทรังสีเนี่ยก็จะมีชุดสังฆทานประจำวันเกิดเนาะมีพระวัดประจำวันเกิดนำแม่นบ่
จ้าแม่นลูก
แม่เพิ่นเฮ็ดไว้หลายเลยเนาะสำหรับไผที่ว่าอยากมาเฮ็ดบุญเนาะอันนี้เพิ่นก็แล้วแต่กำลังศรัทธาว่าเฮาสิเฮ็ดเท่าใดสิก็เอา ไปเฮ็ดบุญได้เนาะ
แล้วแต่กำลังศรัทธาลูกจ้า
ใส่ซองถวายพระแล้วก็หยอดตู้
จ้า
มีเหรียญก็ได้หรือ20 บาทก็ได้เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เฮา100ก็ดี
<laughs> แล้วแต่ความเต็มใจลูกไม่ต้องให้เดือดร้อนทำแล้วไม่เดือดร้อนนะคะ จะได้บุญเต็มๆจ้ะ
อันนี้ก็คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อ ตรุษจีน อยู่ทางวัดแม่ก็มี ศาลเจ้าแม่กวนอิมนำแม่นบ่
จ้าแม่นแม่นแม่น
คนก็มาทยอยมาเรื่อยๆมาเที่ยวเนาะมื้อนี้เป็นมื้อเที่ยวของเพิ่น อยู่ทางวัดจันทรังสีก็จะมีอันนี้เนาะ
วัดจันทรังสีหลวงพ่อสด วิหารหลวงพ่อสด
จ้ะวิหารหลวงพ่อสดแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิม
จ้าเจ้าแม่กวนอิมพันมือจ้า แล้วฝั่งวัดจะมีหลวงพ่อโยกลูกมีหลวงพ่อโยกนะคะ
ด้วย
แล้วก็มีหลวงพ่อโสธรนะคะ ที่ฝั่งวัดจันทรังสีจ้ะแต่ฝั่งนี้เป็นฝั่งวิหารค่ะ วิหารจะมีหลวงพ่อสด มีคนมากราบไหว้เยอะ
ตอนนี้คน ศรัทธาหลาย
แม่นแล้ว
<laughs>
ส่วนหนึ่งใส่ตู้ ส่วนหนึ่งใส่ซองนะลูกนะ แล้วแต่กำลังศรัทธาจ้า สาธุโมทนาบุญด้วย หนูเกิดวันอะไรคะ วันศุกร์เนาะ ฟ้า
วันศุกร์สีฟ้า เป็นนี้ ค่ะ
สาธุโมทนาบุญด้วยนะลูกนะ จ้ะ จ้า ถ้าหนูยกไปก็นอน
ค่ะ ตอนนี้เนาะ สาวนุชก็พาทุกคนมาอยู่ที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมเนาะจ้ะ นี่ อันนี้ก็อยู่ภายในวัดจันทรังสีเด้อจ้า ตอนนี้เนาะ สาวนุชก็พาทุกคนมาอยู่ที่วิหารเจ้าแม่กวนอิมเนาะจ้ะ อยู่ที่วัดจันทรังสีอ่างทองเนาะ สาวนุชก็จะพาทุกคนเข้าไปทางในเนาะ ไปพี่โน่ โอเคค่ะ สาธุ เอาไม่นอน ไม่นอน ไม่เครื่อง
หลังอะ โน้นอะ โอ้โห
แม่ชีสุริวัลฝากเอามา
อ๋อ
จ้ะ ของลูกไป
เอาไปสาธุ
เอาไปสาธุ ไป ฮะ ยังไม่อะไรนะคะ การกราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมพันมือเนาะจ้ะ ก็จะมีสร้อยมุกเนาะที่ทางวิหารเพิ่นได้จัดวางไว้ให้เนาะ แล้วก็ บูชาเอาเนาะ แล้วแต่กำลังศรัทธาว่า แล้วแต่กำลังศรัทธาเฮาเลย แล้วก็มีสร้อยมุกเจ้าแม่กวนอิม หลังจากบายแล้วเนาะ เฮาก็เอาสร้อยมุกของเจ้าแม่กวนอิมเนาะไปคล้องอยู่มือเด้อ มือเพิ่นเนาะ ขอโชคขอชัย ขอลาภเนาะ ขอเงินขอคำ ขอหยังก็ขอเนาะทุกคน ใส่กับทางหน้าเจ้าแม่กวนอิมพันมือเลย นี่องค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือเนาะจ้าทุกคน เป็นไม้หอมทั้งองค์เลยนะจ๊ะทุกคน ที่ว่ามาจากเมืองจีนเนาะ ทางแม่ชีเพิ่นก็ได้บอกสาวนุชเนาะ ถ้ามาฮอดวัดจันทรังสีก็อย่าลืมมาไหว้วิหารเจ้าแม่กวนอิมพันมือเด้อจ้า ได้มาฮอดจังหวัดอ่างทองก็อย่าลืมมากราบไหว้เจ้าแม่กวนอิมพันมือเด้อจ้าทุกคน ทางในวิหารเพิ่นก็งามหลายเนาะจ้า เพิ่นเฮ็ดสะอาดสะอ้านดีเนาะ แล้วก็ น่ามาเที่ยว มาพาครอบครัวมาเฮ็ดบุญเนาะจ้า มากราบไหว้ขอพรเนาะ ในวันตรุษจีน ขอให้เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า อย่างนี้ใช่ไหม หนูไม่ต้องหยิบนะ แล้วหนูก็ติดไปเลย เอ้ย แปะไปเลย นี่ติดแล้ว อ่ะ แล้วก็แปะเลย แปะปึ้ม นี่ ติดแล้ว นี่ โอเค โอเค พอได้
สำหรับคลิปนี้สาวนุชก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ สบายดีและสวัสดีจ้า